Da-da! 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 Pa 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 Pa! Pa pa Kan leo Pa pa Leo Heuh-heuhh Heuh-heuhh Ehh Pa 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 Ba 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 กินนมอ่ะอ่ะจะกินนมไงอาปะเด,เดี๋ยวอาปาหึหึกัดเดี๋ยวฟักนมให้ดูดเลยนะ,ะเร็วอาปะอาปะกันเทะลึ่งอ้า ปีนข <laughs> <laughs> ึ้นมาแล้วว้าใหญ่เงอบใหญ่เงอบเลยขึ้นมานั่งไหม